สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่สวยๆ มานำเสนอครับ เป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานนะฮะ และก็เป็นรุ่นเนี่ยที่ลูกค้าหลายท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับสำหรับ Camry Hybrid นั่นเองนะครับ กับคันนี้เลยครับผม Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Navigator ปี สองพันสิบห้า ครับ ราคาเบาๆนะฮะไม่ถึง หกแสน บาทเท่านั้นนะสำหรับประวัติตัวรถครับ รถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ตรวจสอบได้โครงสร้างวารันตีครับผม ไม่เคยมีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกลับสีทำเครื่องยนต์นะฮะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ ตรวจสอบได้นะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนก็ได้นะครับ มาทดลองขับกันได้ที่บริษัทธออโต้ ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลยนะฮะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์เลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับ สำหรับคันนี้ครับ Toyota Camry สองจุดห้า อ่า เอช วี Navigator นะครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ สองพันห้า ปี สองพันสิบห้า คันนี้ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยเส้นบนนะครับ จนถึงชุดโคมไฟเลย โลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางครับ และจะตกแต่งคลุมโทนด้วยสีฟ้า ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะฮะ และตัวช่องลมนะครับจะเป็นสีเทาดำเมทัลลิกนะครับผม ลวดลายสวยงามเหมือนเกล็ดปลาฮะทางด้านบนและก็ด้านล่างป้ายทะเบียน สี่กไก่ดอเด็ก สามห้าสามสอง กรุงเทพมหานครนะครับ ได้ป้ายนี้ใช้งานเลย ส่วนโคมไฟหน้าเดิมโรงงานครับผมเป็นแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้วคู่นะฮะ ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี สี่ เมตรนะไฟเลี้ยวจะตกแต่งอยู่ที่ด้านข้างนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าให้ สอง จุดนะครับผม รถสีบรอนซ์เงินครับผมเหลี่ยมสันตัวรถเดิมแท้คมชัดรับประกันโครงสร้างภาษีพรบต่อให้ใหม่ไม่ต้องห่วงนะฮะโลโก้ไฮบริดติดที่ข้างด้านข้างตัวรถสภาพสมบูรณ์ครับ อยู่ครบทั้งสองฝั่ง สำหรับตัวล้อและยางครับ คันนี้แม็กอลลอยเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด ล้อแม็ก ห้า รูดิสเบรก สี่ ล้อระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผม ส่วนยางคันนี้เนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบ ครับ ยางกู๊ดเยียร์นะฮะ สัปดาห์ที่ สี่ รหัสยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับผม โครงสร้างซุ้มล้อเดิมนะครับผม รอยเชื่อมรอยซีลเดิม เบ้าโช้คเดิมโรงงานครับ รอย คิว ซี ชัดเจนนะฮะ ในส่วนของตัวกระจกเนี่ยตาปั๊มโตโยต้าทุกบานนะครับ ไม่เคยแตกหรือว่าเคยเปลี่ยนนะฮะรอบตัวรถเลย ส่วนกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับและก็พับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว กุญแจเป็นรีโมทนะครับผมมือเปิด Smart Entry เสา B เป็นสีดำเงาเมทัลลิกสวยๆเลยนะครับผม ภายในของคันนี้จะเป็นโทนสีดำครับ ตัดกับสีเบจเดิมโรงงานนะฮะ ตกแต่งลายไม้สวยงามครับ ตามรถหรูรถไฮคลาสนะครับ รถเก๋งซีดาน สี่ ประตูไซส์ใหญ่ของค่ายโตโยต้านะฮะ เสาบีเดิมครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนนะครับน็อตประตู ด้านบนด้านล่างไม่มีแกะไม่มีถอดครับผม แผ่นเพจเดิมโรงงานครับผมปี สองพันสิบห้าจุดสิบห้า ตรงปีไม่มีลากจดนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบถ้วน สภาพสมบูรณ์นะฮะ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ แล้วก็มีตัวพลังงานไฮบริดด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยนะครับ อัตราเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลต่อ หนึ่ง ลิตรเลยนะครับ ถ้าวิ่งทางไกลออกต่างจังหวัดเนี่ย ยี่สิบ กิโลต่อ หนึ่ง ลิตรบวกอย่างแน่นอน รับประกันเลยนะครับผม ด้านหลังเดิมๆครับ ฝาท้ายเดิม ด้านหลังเดิมนะฮะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ถึง สี่ จุดนะครับ คันนี้มีเซ็นเซอร์รอบตัวรถเลยนะครับ รวมแล้วทั้งหมด หก จุด ด้านล่างตกแต่งด้วยไฟทับทิมครับผม คิ้วฝากระโปรงจะเป็นโครเมียมนะครับ พาดยาวเลยนะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังครับที่ติดมากับตัวรถ โลโก้ที่ติดมากับตัวรถอยู่ครบนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายก็ของเดิมโรงงาน เป็น แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวหลอดไส้นะครับ ฝาท้ายก็เปิดจากรีโมทได้เลยนะ แล้วก็ด้านหลังจะมีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับ เดี๋ยวฟิล์มผมติดให้ใหม่นะ ไม่ต้องห่วงนะ ก็ฟิล์มที่ติดรถมาเขาหมดสภาพแล้วนะครับ เขาเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ภายในห้องเก็บของนะครับผมอของ Camry Hybrid โฉมนี้เนี่ยห้องเก็บของจะแคบเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าจะมีในส่วนของตัวอ่าเขาเรียกตัวปั่นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเขาจะอยู่ที่ด้านหลังนะครับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับจะอยู่ที่ด้านขวานะครับผมแบตเตอรี่รถยนต์เขาก็เพิ่งเปลี่ยนมามาให้ใหม่นะครับผม นะช่วงล่างเดิมๆเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เดี๋ยวผมหาให้นะครับพอดีว่าคันนี้ไม่มีติดมานะฮะ ดูได้เลยโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีร่องรอยของการเจาะตัวเครื่องตัวถังนะครับผมรอยซีลรอยเชื่อมเดิมนะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนผมการันตีนะครับผมโครงสร้างเดิมนะครับรอยซีลเชื่อมเดิมเม็ดอาร์ตชัดเจนรางน้ำเดิมครับสวยๆฝากระโปรงเดิมโรงงานนะฮะฝากระโปรงเดิมโรงงานนะตัวรอยซีลก็ตัวเล็บจิกเข้าปกติเลยแบบนี้ นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านซ้ายด้านขวา นะครับเดิมหมดนะครับผมรับประกันโครงสร้างครับ ตัวรถวารันตีทุกคันนะฮะที่บริษัทธออโต้ไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมตรวจพบตรวจเจอขับรถเข้ามาคืนเราได้เลยนะครับเรารับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูออปชันนะครับด้านในตัวรถกันนะครับเดี๋ยวผมพาดูแผงประตูก่อนนะครับจะเป็นสี two-tone นะฮะสีดำตัดกับสีเบจครับที่พักแขนเป็นหนังด้านข้างเป็นหนังนะครับผม กระจกจะเป็นปรับขึ้นลงออโต้ full auto ทั้งสี่บานเลยตกแต่งลายไม้สวยงามครับมีระบบ central lock กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับแล้วก็ memory นะครับเซตเบาะได้สองหน่วยความจำมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับภายในนะครับโทนสีดำตัดกับสีเบจเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ คันนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะครับเป็นปุ่ม Push Start นั่นเองนะฮะเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย ติดแล้วนะครับผมต้องบอกว่านิ่งและก็เงียบมากครับ นะตามสไตล์ของตัวเครื่องยนต์ไฮบริดเลยนะครับไม่ไม่แตกต่างจากรถไฟฟ้าเลย จะมีแค่บางจังหวะที่ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาปั่นพลังงานไฟฟ้านะครับผมก็จะมี การสั่นนิดหน่อยนะครับ แต่เป็นแค่ระยะชั่วครู่เดียวนะครับ ในส่วนของตัวเรือนไมล์ยังคงเป็นความเอกลักษณ์ของ Toyota Camry นะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ขนาดไหนนะ ตัวเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นกึ่งดิจิตอลนะครับผมตรงกลางเนี่ยจะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบสอง โลนะครับคันนี้จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีน้ำเงินนะครับ สวยงามเลยนะครับ ส่วนตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ เดิมโรงงานสีก้านนะครับ พวงมาลัย multifunction ครับ ด้านขวา control อ่ามี cruise control นะครับล็อกความเร็วนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่ม control เครื่องเสียงเครื่องเล่นนะครับผม คันนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด ใบรอบตัวรถนะครับ ส่วนออปชั่นครับ Park Sensor นะครับ ระบบ บี เอฟ เอ็ม นะฮะ หรือว่าตัวที่การแจ้งเตือนนะครับ เวลามีรถแซงซ้ายขวานะครับ จะอยู่ที่ตรงกระจกแบบนี้นะครับ เขาจะแจ้งเตือนนะครับ เวลาว่ามีรถอยู่ด้านซ้ายด้านขวานะครับ เขาจะมีไฟขึ้นนะครับผมไฟสีส้มนะ การลื่นไถลนะครับผม คอนโซลด้านหน้าครับ จะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ แบบนี้เลยตกแต่งลายไม้นะ ตัวเกะจะเป็นสีเบจนะ คันนี้ก็คู่มือต่างๆ อยู่ครบถ้วนนะครับ หน้าจอเดิมโรงงานเครื่องเล่น เจ บี แอล ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีน นะฮะ มีระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวตัว เอส ดี card เราเอามาใส่ให้นะครับ ส่วน Air นะครับ จะเป็น Air Auto Duo ซ้ายขวา นะฮะ มี Nano Mode นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ อันนี้คือข้อดีของ Toyota Camry เลยนะครับสำหรับรถที่เป็น premium car เป็นรถ high class นะครับผมนะ เป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานนะครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับปุ่มนี้ Eco Mode อี วี Mode มีให้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวเบาะนะครับ คนขับนะครับกับคนนั่งข้างๆที่เป็นคู่หน้าเนี่ย ปรับอุณหภูมิปรับลมได้นะครับเขาจะมีลมอ่อนๆนะครับตรงที่นั่งกับด้านหลังเล็กน้อยนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมีลมอ่อนๆเย็นๆฉ่ำๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ Toyota Camry ทำมาให้ นะฮะช่องชาร์จไฟนะครับอยู่ด้านในนะครับผมช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีให้ครับคอนโซลตกแต่งลายไม้สวยงามที่วางแก้วมีให้สองใบครับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวเกียร์ ซี วี ที แล้วนะครับผมเนาะแล้วก็หัวเกียร์จะเป็นหนังนะครับตกแต่งลายไม้ คิว ไอ Charger Wireless นะครับหรือว่าที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับก็มีให้เรียบร้อยนะครับผมที่พักแขนปรับได้นะครับเป็นสีเบจนะเป็นหนังข้างในก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เบาะหนังเดิมโรงงานสีเบจสภาพสวยนะครับผมก็จะมีรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเก็บงานทำความสะอาดให้นะครับ เบาะสภาพสวยๆเต่งตึงเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดนะ ส่วนด้านหลังครับ เช่นเดียวกันนะกว้างๆนั่งสบายนะครับ เบาะสวยเบาะเนียนนะ ด้านหลังไม่ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับ ที่พักแขนมีให้เรียบร้อยนะครับ ที่วางแก้วตกแต่งลายไม้แอร์ตู้หลังครับ รับรองว่านั่งด้านหลังก็ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็สำหรับตัว เอช วี NEVI เนี่ยเขาก็จะมีที่จับให้ด้วยนะทั้งสองฝั่ง หลังคาเดิมฝ้าเดิมครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะฮะ เม็ดอาร์ตกระดูกงูครับ ของเดิมของแท้โรงงานนะครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจหรือว่าหารุ่นนี้อยู่ครับสำหรับรถ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Navigator นะครับผมปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรถหน่วยงานแท้ๆมือเดียวจากป้ายแดง ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้คันนี้นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน อ่าสำหรับตัวเครื่องยนต์ครับไฮบริดนะฮะ สองจุดห้า ลิตร สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ คันนี้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อย กับอีก เก้า แรงม้านะฮะต้องบอกว่าเป็นรถเก๋งนะฮะที่มีแรงม้าสูงมากๆ แบบว่าเดิมๆ ไม่ได้แต่งไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม เครื่องเดิมๆเลยครับผม หัวนงหัวน็อตนะครับ รอยมาร์กสี รอยแต้มสี รอย คิว ซี อยู่ครบ ชัดเจน สภาพสมบูรณ์ เครื่องยนต์แห้งๆนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมนะครับโครงสร้างหลักครับ เบ้าโช้คหัวน็อตเดิมนะครับผมนะ รอยแต้มสีรอย คิว ซี ชัดเจนคานด้านในน็อตเดิมไม่มีแกะมีถอดครับ ฝากระโปรงเนี่ยมีรอยแกะมานะครับผมนะน่าจะมีในส่วนของตัวงานสีมาบ้างเล็กน้อยครับ แต่ว่าตัวคานหน้าซ้ายขวาไฟหน้าเดิม แบตเตอรี่เดิมครับผมนะ ด้านหน้านะครับ แต่เตอร์เนี่ยรอย คิว ซี อยู่เลยน็อตคานหน้าไม่มีแกะนะครับผมไม่มีแกะ ระบบเบรก เอ บี เอส ครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะสำหรับรถ Toyota Camry นะครับผม สองจุดห้า Hybrid Navigator ครับ ปี สองพันสิบห้า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับ เบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจทักเข้ามาได้โทรเข้ามาได้นะครับ และที่สำคัญเบอร์โทรผมแอดไลน์ได้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ